ค่ะ อันนี้สุกแล้วเหรอค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้บ่สุกปานใดเด้อค่ะ
ชาวโซเชียลเพจ Sunee Tower นะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าที่ช้อปปิ้งอยู่ในตึก
ค่ะ
Sunee Tower ด้วยนะคะ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่งานเทศกาลกินแซ่บเฟสติวัล 2022 มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันที่ 3 ของการจัดงาน
อันนี้ลาบปลาตองค่ะแม่
และเราจะจัดไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมวันอาทิตย์ เป็นวันสุดท้ายมาช็อปมาชิมมาชิลความอร่อยความแซ่บกันได้เลยค่ะ
<laughs> แม่กินผู้เดียวก็ได้
10 โมงเช้าจนถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะคุณลูกค้าและวันนี้อีกหนึ่งร้านที่เราอยากจะมาแนะนำความแซ่บความนัว
<laughs> ค่ะ อัน รุ่ นใหม่เพิ่นบ่อันนั้นนะเพิ่นกินบ่เป็น
พลาดไม่ได้เลยค่ะ นี่คุณแม่หนูจันทร์อาหารพื้นบ้านค่ะ เอาไม้ตี
ค่ะ
เสียงมันกล้องนิดนึงนะคะ วันนี้คุณแม่บอกว่าใครที่ กด Like กดแชร์แล้วมาร่วมเล่นเกมสนุกสนานกับร้านคุณแม่นะ คุณแม่แจกอะไรคะคุณแม่
แจกอั่วกบค่ะ
คุณแม่จะแจกอั่วกบ2 รางวัล
สอง ค่ะ
2 ไม้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยไม้หนึ่งจะ
60
60 บาท
ค่ะ
ใช่ไหมคุณแม่แจกฟรีเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ใจป่าใจปั้มนะคะ ให้เยอะมากอั่วกบเป็นยังไงเอากล้องแพนดู อั่วกบคืออันนี้ค่ะ และอั่วกบนี่แหละจะเป็นรางวัล และจะเป็นคำถามของเราด้วยในช่วงท้ายนะคะคุณแม่
ค่ะ
นะคะอ่ะที่นี่ข้าวกับเศร้าแท็กแหละคุณแม่ค่ะเพราะว่าอาหารอีสานเนาะถ้าก็ต้องเศร้าแท็กกันสักนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ร้านคุณแม่มีหยังขายนะคะโปรโมทให้เศร้าโซเชียลเป็นเบิงแน่
หลายอย่างอยู่นะคะ
เอาโอ๊กกบก่อนรับแรก
ค่ะอั่วกบ ไข่ปิ้งแจ่ว
โอ๊กกบเลยคุณแม่เฮ็ดจังใดคะ
อั่วกบบ่คะ
แม่นขั้นตอนวิธีการเฮ็ดค่ะคุณแม่
ขั้นตอนวิธีเฮ็ดกะลอกหนังค่ะกะสับ ข้าวออกปั่นค่ะ
ปั่นอีหยังคุณแม่
ปั่นเนื้อกบค่ะ
โอ
ปั่นเครื่อ้งตะไคร้
ปั่นได้หละจังใดต่อครับบัดนี้
พริกแกงค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ปั่นแล้วปรุง ปรุงแล้วก็ยัดเข้าในตัวกบค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเอาที่เขาเอิ่นว่าอุแม่นบ่คะ
ค่ะ ยัดเข้า <laughs> ค่ะ
ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปก็ได้เอิ้นอั่วกบค่ะ
ในตัวกบ แล้วอันตัวที่ยัดเข้าไปนี่เขาจะมีการแบบว่าปรุงรสชาตินะคะคุณแม่
แม่นค่ะ ปรุงรสชาติใส่ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดพริกแกง
เป็นแบบสมุนไพรว่าง่ายๆมันจะแซ่บเป็นพิเศษแม่นบ่คะบ่แม่นว่าอันควักออกมาแล้วยัดใส่คือเก่าบ่แม่นเด้
แม่นค่ะแม่นค่ะ ค่ะ บ่ค่ะ
นะ
<laughs> ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็จะยัดเข้าในตัวกบนะคะ
แซ่บแห้งคุณแม่ขายหมดทุกมื้อแม่นบ่คะ
ค่ะ ค่ะ
เน้นบ่
<laughs>
ขายหมดทุกวันนะคะไม่ธรรมดาโอกบคุณแม่
ค่ะ
ปิ้งละ60 บาทนะคะใหม่ละ60
ค่ะ
บาทกันทั้งสั้นตอนนี้โอกบคุณแม่เหลืออยู่กี่ไม้ เหลือเท่าไหร่คะเหลืออยู่จักอัน
10ไม้ค่ะ
10บอกอะไร 3อันนี่ล่ะคะของผู้ใด
ค่ะ สามอันนี่เดี๋ยวไปแจกค่ะ
โอ้บอกก็ต้องร่วมกันไปเลยคุณแม่
2 1 2 3 4 5 6 12 13ไม้จ้ะ
13ใหม่มันปะคะ
จ้ะ
นี่หลายคนหวานหมูนะต้องถามแม่เลยว่ามีกี่ไม้ ง่ายไปไหมคะ <laughs> มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นนะคะคุณแม่อ่ะต่อค่ะไข่ปิ้ง
ค่ะ
ไข่ปิ้งของคุณแม่เฮ็ดเองปะคะคุณแม่
อันนี้จะเป็นกลุ่มเฮ็ดไห้ค่ะ
อ๋อก็คือรับเพิ่นมาอีกคืนนึงมันปะคะ
ค่ะแมนค่ะ
แต่มาขาย20 บาท
ค่ะ
แต่กาพร้อมแจวพร้อม5 บาท
ค่ะแจ่วนี่ตำเองค่ะ5 บาท
อ๋อแจวคุณแม่ตำเอง
จ้า
ลาบปลาเป็นปลาอย่างคะคุณแม่คะ
ตัวนี้ก็เฮ็ดเองค่ะ
ลาบปลาอย่างคะ
ลาบปลาตองค่ะ
โอ้ลาบปลาตอง
ค่ะ20 บาทจ้า
มก20 บาท
ค่ะ
มาถือแห้งอันนี้มกส้มป่าปะคะคุณแม่
ค่ะอันนี้สมปลาตองสมปลาโดค่ะสม หมูจ้ะ
ส้มเนื้อล่ะคะ
สมเนื้อ
เบิดแล้ว โอ้เนื้อมีอยู่ยังบ่ปิ้ง
ปิ้งบ่ทันได้บ่ปิ้งบ่ทันได้เบิด
โอ้มันยังบ่เปรี้ยวกะถ่าสักหน่อยแล้วก็พร้อมกับหมักพริก
เปรี้ยวบ่พอ จ้า จ้า ค่ะ
กระเทียมเพิ่มเติมกันเข้าไปมันมาค่ะมกค่ะบัดนี้
ค่ะ หมก
มกไม่มกยังคะ
มีหมกไก่เสปีค่ะหมกหน่อไม้หมกปลาปึ่งจ้าหรือปลาเทโพจ้า
20 บาททุกมกนะคะแกงค่ะ
ค่ะ แกงหน่อไม้สดค่ะแต่ว่าเป็นแหนงมันนะคะใส่เห็ดขอนใส่ฟักทองค่ะ
เนี่ยล่ะ แนวแสบเลยนะคุณแม่ค่ะ
ค่ะนี่จอมกุ้งค่ะเหลือ 2 ถุงสุดท้าย
หน่อไม้สดนี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะแหนงหน่อไม้ค่ะหน่อมันบ่มีมันอืดอยู่ช่วงนี้ค่ะ
ที่ฮักออกมาเอง ค่ะอันนี้จอมกุ้งมันนะคะ
จอมกุ้งค่ะ
อันนี้คืออย่างคะคุณแม่
อันนี้คือสมปะตองสมปะโดคือกันค่ะแบบดิบ
อยู่ในแพ็ค แบบดิบแม่นปะคะ
ค่ะ สมเนื้อแบบดิบค่ะสมหมูจ้า
50 บาทนะคะแพ็คละ50 บาทค่ะขายดิบขายดีนะคะนี่
จ้า ค่ะ
สมเลยยังคะ
ยังผสมค่ะ
บอกถ้าซื้อไปก็เอาไว้สักประมาณ 2-3 มื้อ
บอค่ะซื้อไปกับมือแรกน่าจะเปรี้ยวพอดีค่ะค่ะเพราะนี้มันได้ขึ้นหนึ่งแล้วค่ะ
บอกอ๋อ ข้ามคืน
ค่ะ
ก็จะกินได้เลย
อันนี้ขึ้นหนึ่งแล้วแต่ก็บอกขั้นเปรี้ยวพ่อนะคะ
เห็นไหมคะ เอาแล้วอันนี้กระปุกอีกอย่างคะคุณแม่คะ
ค่ะ อันนี้กระปุกปลาล่าค่ะนี่ก็แม่นปลาแดกบ้านเฮ้าแม่
ปลาแดกบ้านห้าวนี่ปะคะ คุณแม่เฮ็ดเองบอก
เฮ็ดเองค่ะเป็นปลาสลิดค่ะ
เป็นปลาอีกอย่างคะคุณแม่ ปลาสลิด
ปลาสลิดปลากระเดิดบ้านเฮ้านะคะ
โอ้ ยแนวแซ่บ
ปลาตัวเดียวได้นะคะนี่ปลาสลิดปลากระเดิดค่ะแม่นค่ะ
แม่นบอก ปาดเอาเป็นโตโต
บ่ได้แปลงเป็นปลาแดกที่แม่เฮ็ดเองแล้วก็เอามาเฮ็ดกับข้าวเองค่ะ
ปาดคุณแม่มักจักเดือนคะนี่
ค่ะ ปีหนึ่งแล้วเด้ค่ะ
โอ้ยพอดีค่ะ
ปีหนึ่งค่ะต้องปีหนึ่งค่ะ
6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยคือพอดีเลยจะไม่มีพยาธินะคะคุณแม่ขายกระปุกเท่าไหร่คะ
จะได้ จ้าแม่นจ้า ค่ะ 150จ้า
150 บาทนะคะผู้ใดอยากกินให้มาซื้อคุณแม่แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายคืออย่างคะลูกๆเม็ดๆนะคะคุณแม่
จ้า จ้า สุดท้ายนี่จะเป็นลูกสำรองค่ะหรือบักจองมันเห้าหรือหมากทลายพุงนะคะกินแล้วขับถ่ายง่ายลดไขมันถ้ากินประจำค่ะ
อ๋อ
เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นยาเสร็จเบิง
เป็นสมุนไพรแล้วก็เฮ็ดมาเป็นแนวอยู่ในกินได้พร้อม
ค่ะ แมนค่ะ
หลายเมนู
ถ้าเอามาก็ไปแช่น้ำนะคะ นี่เอามาเอาเนื้อมาใส่กาแฟกินได้ใส่โอวัลตินได้น้ำเต้าหู้ได้ค่ะ
ค่ะ
กินทุกมื้อจะขับถ่ายง่ายค่ะ
อันนี้ใส่กับน้ำเต้าหู้อัน น้ำเต้าหู้เนฟูเนี่ยก็ใส่น้ำกันได้เลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ
แกงจืด้ได้ เอาไปลาบเหมือนเท่าก็ได้ค่ะ
เอาก็เฮ็ดได้หลายเมนูแท้
<laughs> กินได้หลายอย่างหรือกินเปล่าๆก็ได้จะเคลือบกระเพาะนะคะ
อัศจรรย์เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เขาปกติ
เสิร์ชเบิ่งในหยังล่ะเขาเอิ่น
มันขายกิโลเท่าไหร่คะ
<laughs> โลหนึ่ง500ได้ค่ะ
เพิ่นน่ะโอ้ ประมาณถึกๆแล้วอันนี้คุณแม่ก็เอาแบ่งมาขายมันนะคะ
<laughs> ค่ะ แมนค่ะ
แบ่งมาขายเนี่ยถุงเนี่ย 50 บาท
แบ่งมาขายถุงละ 50 บาทจ้า
นะคะ เนี่ย50 บาทเลยอันนี้ก็คือในอยู่ในกินของ
ปกติแม่จะเห็นเนื้อมันขายน้ำจะเฮ็ดเป็นปุกละ50 บาท แต่ว่าแม่บ่มีเวลาแม่เลยเอาแตะเม็ดมา <laughs> เดี๋ยวจะไปเฮ็ดน้ำมันอยู่ <laughs> ค่ะ
เอาไปแบบนี้เอา เฮ็ดกินเองนะคะ
จ้า
อ้าวบัดนี้ของกินคุณแม่ก็จะประมาณนี้จริงๆแล้วตอนเช้าเนี่ยมันจะหลายกว่านี้หลายนะขายหมดแล้วนะคะแต่ก็ยังพอมีอยู่ก็คืออัวกบนี่แหละค่ะ
ค่ะจะหมดแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ
และอัวกบนี่แหละนะคะจะเป็นรางวัลสำหรับวันนี้
<laughs> ค่ะ
ร้านคุณแม่ให้อัวกบเลยค่ะฟรีๆ2 รางวัล
ค่ะ
ก็คือ 2ใหม่เนี่ยนะคะใหม่ละ60 บาทพอเด้
ค่ะ ค่ะ
ก็ซ้ำมาลอยซ่าคุณแม่ให้ฟรีเลย
ค่ะ
งานปะคะเพราะฉะนั้นคนที่ดูอยู่ในตอนนี้นะคะอันดับแรกก่อนถ้าคุณอยากจะได้รางวัลคุณต้องกดไลค์กดแชร์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะกดไลค์กดแชร์ที่เฮากำลังไลค์กันอยู่ในนี้นะในเพจ Sunee Tower นะคะคันผู้ใดมาเล่นเกมแล้วมากดไลค์กดแชร์ถือว่าผิดกติกาสละสิทธิ์จะต้องสละสิทธิ์ไปโดยปริยาย บาทนี้ได้เวลาแล้วนะคะที่เราจะแจกของรางวัล
ค่ะ
กติกาง่ายมากเลย อัวกบของเฮานี่แหละนะคะ อัวกบนี่มีทั้งหมดกี่ไม้นะคะคุณแม่13มันปะคะ
ค่ะ 13ค่ะ
13 ไม้ไม้หนึ่งมีกบอยู่กี่ตัว
3ตัวค่ะ
มีกบอยู่3ตัวคำถามของเฮาก็คือว่า กบทั้งหมดอัวกบทั้งหมดที่อยู่ในร้านคุณแม่หนูจันเนี่ยค่ะ มีกี่ตัว นะคะมีกี่ตัว ไผตอบได้2ท่านแรกนะคะ2ท่านแรก นะคะให้ไปเลย ให้ไปเลย
30 ตัวครับ
ไม่หนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวตอนนี้เหลืออยู่13ไม้ นะคะ
36
มันจะมีจักโต ตอบมาในเพจนี่ค่ะตอบมาค่ะ ผู้ใดคะนี่ผู้ใดคุณทัดพงษ์แม่นปะคะคุณทัดพงษ์คนแรกแม่นปะคะตากล้อง คุณทัดพงษ์ตอบมาว่า 39 ตัวแต่ว่าคุณทัศพงศ์ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เลยนะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะถึงจะได้ คุณพงษ์พีระคุณเล่นไหมคุณพงษ์พีระบอก30บ่แมนเด้อ30นะ
<laughs> บ่แม่นค่ะ
บ่แมนให้คุณพงษ์พีระคุณไปลอกคุณทัศพงษ์เด้อคุณไปลอกคำตอบคุณทัศพงษ์นะคะแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะคุณพงษ์พีระ สองท่านนี้ต้องกดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ถึงจะได้รางวัลของเราค่ะอวบกบคนละไม้ค่ะไม้ละ60 บาทนะคะ ขึ้นสถานะกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะตอนนี้มาตอบแล้ว2ท่านค่ะถูกไป1ท่านผิดก็ไป1ท่านนะคะตอนนี้ กดไลค์กดแชร์หรือยังคะคุณทัศพงศ์ คุณทัศพงศ์ มีบางท่านมานับเองในบูธเลยนะคะนับผิดนับถูกได้บางเทือฝ่าวไง นะคะ คุณทัศพงศ์กดไลค์กดแชร์หรือยัง กดมาเลยจ้ะกดมาเลยคุณพงษ์พีระคุณยอมแพ้แล้วเหรอคุณพงษ์พีระ
ประดิษฐ์ ประดิษฐ์
ตอบมาค่ะตอบมาใหม่แล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตอบมาใหม่แล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ อัวกบนะคะอัวกบ13ไม้นี้มีกบอยู่กี่ตัว นะมีกบอยู่ตักโตนะคะ1ไม้มีกบอยู่3ตัวกดเครื่องคิดเลขค่ะ กดเครื่องคิดเลขค่ะ คุณพงษ์พีระบอกว่ากดแล้วครับตอบมาใหม่คุณพงษ์พีระตอบมาใหม่13ไม้13คูณ3จ้าตอบมาใหม่ <laughs> 30มันมาถือได้นั่นน่ะ คุณพงษ์พีระคุณกดไลค์กดแชร์แล้วโอเคถูกต้องตามกติกาแต่ว่าคุณยังตอบผิดอยู่ค่ะ คนตอบถูกแล้วค่ะก็ตอบมาแล้วค่ะ33 39โต นะคะแสดงความยินดีคุณพงษ์พีระด้วยค่ะ เสียงกระดิ่งกระค่อยแล้วกันนะคะ
บ่ฮู้คือกันเด้อ
หลายมือตบ
<laughs> รุ่นบัดนี้
คุณทัศพงศ์ คุณกดไลค์กดแชร์ยังคะคุณทัศพงศ์ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเป็นรางวัลที่2นะคะสำหรับคุณทัศพงศ์ค่ะไปรับรางวัลและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สรุปว่า2ท่านนี้ ตอบถูกต้องนะ39ตัวกดไลค์กดแชร์ถูกต้องตามกติกานะคะรับรางวัลของเราไปเลยนะคะยินดีด้วยค่ะ คุณพงษ์พีระและคุณทัศพงศ์นะคะรับรางวัลเป็นคูปองรางวัลอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งนะคะฝากเอาไว้แล้วเอาคูปองมารับรางวัลกับคุณแม่หนูจันเลย
สวัสดีค่ะหยังค่ะ
นะคะเอามายื่นคุณแม่ก็จะให้เลยค่ะอัวโกบคุณแม่ได้กักไว้ให้แล้ว300 โต
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
<laughs>
เอาไปคนละโตอันอื่นคุณแม่ก็สิขายต่อค่ะ คุณแม่ถ้าบอกจบงานนะใครอยากไปซื้อกับข้าวร้านคุณแม่นะคะไปซื้อที่ไหนคะ
ค่ะ อื
มีหน้าร้านปะคะคุณแม่
อยู่ศาลากลางใหม่ทุกวันพฤหัสจ้ะศาลากลางเก่าทุกวันศุกร์จ้ะ
อ๋อ ไปพุ่นเลยปะคะสารกลางไม้เลยปะคะ
แม่นค่ะ ค่ะเก่ากับวันศุกร์จ้ะ
อื
ใหม่วันพฤหัสค่ะ
ม อ๋อมีศาลากลางเก่ากับศาลากลางใหม่ศาลากลางใหม่ในวันพฤหัสศาลากลางเก่าเนี่ยคือวันศุกร์จากโมงค่ะคุณแม่
ค่ะ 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 ไอ้แต่เช้าเลยจ้ะประมาณโมงหนึ่งหรือบ่เกิน2 โมงค่ะแล้วแต่มื้อแล้วแต่มื้อ
โอ้ไปตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง
<laughs> จ้ะ ห้าโมงแลงหรือ4
5 โมงแลง
โมงแลงนี่แหละค่ะ
ก็ขายเมิดมือเมิดเว้นแล้วเนาะคุณแม่คะติดตามคุณแม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่หนูจันทร์อาหารพื้นบ้านนะคะเอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามเฮาแล้วก็ร่วมได้สนุกกับเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กันมารับรางวัลกันไปสำหรับร้านแรกใจป่าใจป้ามแจกอั่วกบกันไปเลยนะคะ2 รางวัลวันพรุ่งนี้นะก็ยังมีอยู่อีก1ร้านนะคะแจกเหมือนกันค่ะเนี่ยลูกชิ้นเรือ3ลำนะคะรออยู่วันพรุ่งนี้ 13:30 น.ติดตามได้ทางเพจ Sunee Tower นะคะวันนี้อย่าลืมมาช้อปปิ้งกินแซ่บเฟสติวัลของเรานะคะจนถึงนั่นเลย1 ทุ่มนะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็มาช็อปต่อได้เลยค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ